ให้หมดเนี่ย อ่ะ ยกกล้องรับแขกหน่อย <laughs> เดี๋ยวกินเอ็มร้อยก่อนเหนื่อย
นั่นเราจะไปกินแล้วจะนอน
เอากินนิดๆหน่อยๆ
เนี่ยยกไอ้นี่ขึ้นบ้านไปเลย หมดแรงเลยใช่ไหม
นั่งปวดเอวเลย
ก็เต้นเนี่ยมียาแก้ยอกนะเอาไหม มีครับ หนูพกเลยอ่ะยาแก้ยอก แล้วเขาจะมาถูกไหมล่ะน่ะ
อะไรทำไมลังใหญ่ลังตูจัง
ชุดสวยเขา
ก็เอามา ติดไว้เผื่อ
เขาเตรียมพร้อมทุกอย่าง
ไม่เป็นไรค่ะเผื่อ เรานอนพักเรื่อยไป
นั่นแหละตลาด
ถ้าสุดจะกลับก็ยิงยาวเลยนะเนาะ
นะ เอากันกลับวันไหน
พรุ่งนี้
กับพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องลุ้นตอนกลางคืนแหละเนาะพุเพอก็ไม่ต้องเล่นแล้ว
เอาก็ตูแล้วก็
ไว้แคป แคปเอาแคปหน้าจอเพื่อนเอาก็แล้วกัน หรือแม่ถ่ายคลิปส่งไปให้มั่งสักคลิปสองคลิปก่อน
อะไร ไอ้นั่นเหรอ
เออ
ไป
ถ่ายสดไปให้สักคลิปสองคลิปก่อนนะ
ถอดข้างบนก็ได้
ช่างบอยบอกว่าพี่สาวผมหลุดโลกแล้ว
มาตามมา นี่คุณเล็กเอาส่งห้องนี้มาในห้องนี้
ไม่เนี่ยหนูนอนห้องนี้แม่พี่เขานอนนี่
อะไร
ให้พี่เล็กกับแฟนเขานอนนี่
อันนั้นเตียงเล็กด้วยเหรอ
ไม่เป็นไร
เอาแล้วแต่สั
เขานอนไม่ได้
นอนห้องนี้
โอ้ยได้ที่นอนใหม่
อันห้องพิธีกรรมอย่างดีด้วยนะ
เหรอ
แม่เพียนอนห้องนี้แหละตอนทำพิธีกรรมนอนครบ3 วันนะ
เขาไอ้นี่เขาเรียกว่าทำบุญขึ้นบ้านใหม่
อันนี้ไฟฉายใหญ่
ทำบุญขึ้นบ้านใหม่
ทำบุญขึ้นบ้านใหม่เพิ่งทำเสร็จ นู่นมีพระมีอะไรครบ
อันนี้ก็ทำเป็นติดให้คนเช่าเนาะ
ก็นี่เขาว่าจะให้เช่า
เปิดดูซิผ้าห่มมีไหมยังอีกมีอีกไหมพอกันไหม
มีเนี่ยมาเอามาด้วยผ้าห่มมาด้วย
บอกอันนี้ของเราเพิ่งแกะกล่องใช้ได้เลย ไม่ต้องเอาของตัวเองมาใช้ ใช้ของที่นี่เลย
นี่ของพี่เล็กเขา
โอ้น้องลินจะพาน พี่สาวมนตรีนอนห้องนี้บ่
แล้วคนนั้นที่เขาว่าจะมาด้วยมาแล้วพี่เล็ก
ใคร
มา
คุณดาสโตเหรอ
เราเข้าใจว่าน้องชายเขาจะพาเจ้ามาเลยเดี๋ยวนี้พอดีรถคันนั้นมันจอดรถตู้มันขวางมันจะพยายามหักซ้ายไง รถเราจอดขวางอยู่ก็เลยรีบจั่นออกมาเลย
อันนี้มาตอนน้ำหัวเหรอ
ฮะ
มาตอนน้ำหัวใช่ไหมอันนี้เขาเรียกตอนน้ำหัว
เจิม
นอนคนแรก
ปกติบ้านหลังนี้ไว้ทำรอรับพี่ราตรีที่สร้างวัดบ้านเดือโพนพิสัยหนองคายนะ
คุณแม่ราตรี
คุณแม่ราตรีเพื่อนจะมาพักหลังนี้แต่เพื่อนไม่ได้มา
ท่านจะมาวันที่
ก็เนี่ยเห็นไหมที่คุยกันน่ะว่ากรน่ะมันไม่เข้า
แม่ประดู อ๋อ
เนี่ย ตรงนั้นน่ะ มันหลั่นอยู่นิดเดียวเนี่ยมันเหมือนมันแงนหัวขึ้นอย่างเงี้ย
เดี๋ยวให้เราซ่อมเราเป็นสร้างให้เราซ่อม
เหมือนมันแงนมันแงนเนี่ยหนูมอง
ให้
ได้อยู่
ดูตาเนี่ยมันแงนมันแงนขึ้นนิดนึง
นี่เด้แต่ว่าอุปกรณ์การซ่อมมีแต่ค้อนตีแต่เมื่อคืนนี่ลองเตาะเตาะเข่ามันเข่าอยู่
เข้าแต่ออกไม่ได้เลย
แต่เอาออกก็ต้องเตาะออกขนาดคันอยากใส่คันอยากใส่ก่อนนะลิ้น
ไม่ใส่เมื่อคืนหนูก็ไม่ใส่กันนอน
ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนี่เราใส่ก่อนข้างล่างนั่นไง
ก็ตรง กรข้างล่าง
เราใส่ตรงนั้น
อ๋อนี่ไม้ประดู่นี่
ใช่ใช่
สวย
ไม้ประดู่ที่เอามาทำเตียงมันเหลือก็เลยเอามาปูพื้น
อืม
ตัวนี้ใส่ ซีเมนต์บอร์ดแล้วก็ต่อด้วยคิกล็อกข้างบน สองอันทีสองที
ลามิเนต
อืม
พื้นนี่สวย
ถูกนั่นน่ะเขาว่าหมดไป200,000กว่าเอง เนี่ย
รันมีเนี่ยมาตี
อืม ถูกอ่ะ
ไม้ประดู่ สวย
แต่เขามีของเก่าเสริมหรอก200,000น่ะถ้าเราเป็นเราเรามีทางได้อะ
<laughs> อืม
เราใหม่หมด
น้องชายดำคนเดียวนั่นนี่
อ๋อ
ไอคนที่นั่งคุยกับเรานะ
เนาะ
แล้วก็กินหมดขวดด้วยนะ
ให้เขาเช่าสบายเลย
ใคร ยัง ไปเอา
อันนี้เขาไม่รู้เนาะพวกที่มาเนาะ
ก็หนูพูดประจำว่าบ้านแม่เพียรน่ะมันนอนอยู
เขาเกรงใจ
่
เขาเกรงใจตอนแรกพ่อนิ่มแม่ออฟก็ว่าจะมานอน
แต่
แต่นี่อาจจะ
ทางโน้นเขาจัดให้
มีห้องน้ำในตัว
เออ
สบาย
เผื่อสบายเห็นไหม อยากอยู่กี่วันก็อยู่ตามสะดวก มาเจิมมาเจิม
เนี่ยน้องมนตรีเธอทิ้งพี่สาวได้ยังไงฮะ
มาดูซินี่ห้องนอนใหญ่โตเขาทำไว้ให้นี่
<laughs> นี่เขานอนกันที่นี่
เอาห้องนอนให้เขาดู
มุ้งนะทำเป็นไม้ประดับเฉยๆมันไม่มียุง
นี่ เนี่ยมาดูซะนี่นี่
ไม่มียุงแต่ว่ากางมุ้งไว้เฉยๆเผื่อคนบางคนนอนไม่หลับไม่มีมุ้ง
อ๋อ
สองห้องนอน
สองห้องนอนนะจ๊ะนี่เห็นไหม
นี่ถ้าห้อง
ไลฟ์สดเหรอนี่
ลิ้นเนี่ยเขาจะลงมาเข้าห้องน้ำห้องนี้
ไลฟ์สดหรือเปล่า
อ๋อ
กว้างดีอาบน้ำได้
ครับ
แม่ไลฟ์สดเหรอ
แม่ทำคลิป
ทำคลิปอ๋อไลฟ์เดี๋ยวเขาก็ลงไปแหละ
ทำคลิป
ทำคลิปเราคุยกันก็ไปสดอย่างนั้นเนี่ย
ไม่เป็นไร
13 นาทีแล้วไปพอ
เปิดเลย ไปเลยไปเอาเสื้อผ้ามาให้พี่สาวเขาแล้วก่อนสิได้เปลี่ยนเรามาสินค้าเนื้อเสือกากิ้งบ่เป็นหยังเสื้อผ้ามีหลายอยู่คนจอยๆหาง่าย คันคนอ้วนนี่ยาก นี่เวลาเราจะนอนก็ใส่กุญแจตัวนี้แล้วก็เอาลูกกุญแจขึ้นไปไว้ชั้นบน เพราะว่านี่เราล็อกตรงนี้
พรุ่งนี้จะมีคนปวดขา
ใครเปิดเห็นอยู่เห็นอยู่เบิ่ง YouTube ย้อนหลังแม่นธรรมดานุ่งกระโปรงลำวง
เอาเลย
บ่อยแต่เฮาถิ่มไว้แล้วเบ้ยปานปอนเอียนลงตุ่มวะ ไปเอาเสื้อผ้าไปเอาผ้ามาให้ก่อนหรือจะไปขึ้นไปไหม มาด้วยกันก็ได้
เดี๋ยวจะไปอาบน้ำที่นู่นพี่ไหมไปอาบนู่นก็ได้เดี๋ยวค่อยมาแล้วมาทีเดียวโอเค
เออไปอาบน้ำแล้วค่อยลงมานอนก็ได้เออ
งับ
อย่าเฝ้าปิดปะเพิ่นเด้อเดี๋ยวลิ้นผู้ใหญ่บ้านลิ้นสิพานอนหรือท่าน งับไว้เลย ตามสะดวกเลยนะ
เงินไปบ่เอิ้นกันนี่ออกมา
ผู้ใดบ่เอิ้น
ไม่ด่า
หืม
คุณดา
ยายดาค่ะตกเพิ่นก็สิมาแบบงงๆแหละ
เอาเอิ้นบ่เอิ้นกันยังไงข้าเจ้าไปรถหยัง
เพิ่นก็เพิ่นเอารถยนต์เพิ่นมามาน้ำเพิ่น
เออ อืม
กับเบิ้งกันแน่มาเต้นอยู่เด้
อืม
ผมมองว่าตลอดก็คือว่า
ใส่ชุดอะไร
สีม่วงไหม
อืม
สีม่วง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เจอเพื่อนหรอกไม่เป็นไรอยู่กับเราปลอดภัยที่สุด <laughs> แถวนี้เราเป็นผู้ใหญ่บ้านวะติ
น้องอสุนฟ้าอสุรฟ้าก็ต้องไปนอนโรงแรมด้วยกันเพราะว่ามากับรถคุณอิสระ
อืมลินเลื่อนประตูตัวนี้เข้าหน่อย ประตูรั้วเรามันกว้างไปอันหลังนั้นเพื่อนเลื่อนประตูเข้าหรือยังเนลินหลังนั้นเลื่อนประตูเข้าแล้วใช่ไหม นั่นแหละเขาเป็นผู้ชายเขาจะรอบคอบกว่า มาอาบน้ำ
ใครเขาทำอะไรอะแม่
หืมอะไร
ไฟไหม้เหมือนสายไฟอะ
ก็นั่นแหละถูกกลิ่นเหมือนไฟไหม้ไม่รู้ไฟไหม้อะไรอ่ะผ้าเช็ดตัว เดี๋ยวหาเสื้อผ้าให้ก่อน นี่น้องมนเขานอนแล้วนี่ อาบน้ำเย็นหรือน้ำอุ่น
น้ำเย็นก็ได้ค่ะ
เอออาบห้องนั้นก็ได้ เดี๋ยวหาเสื้อผ้าให้ก่อน <laughs>